ภาพบรรยากาศของงานปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมที่วัดเขาดินมหาโพธิ์อำเภอสระโบสถ์จังหวัดลพบุรีนะคะเช้านี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะที่มีการสวดมนต์นะคะเจริญชัยมงคลคาถา วันนี้พระอาจารย์กรรมที่นำสวดก็คือพระณัฐพลนะคะ พระคุณเจ้าจากวัดราชบรรทมนะที่วันนี้เป็นต้นเสียงนำสวดมนต์นะคะให้พระนะที่มาปฏิบัติธรรมปริวาสกรรมนะคะเป็นต้นเสียงนะแล้วก็วันนี้ถือว่าพระคุณเจ้าซึ่งบวชได้1พรรษานะสามารถที่จะทำงานแทนพ่อแม่ครูอาจารย์ได้อย่างดีทีเดียวนะคะถือว่า ในความรู้สึกของโยมเพนซึ่ง อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะกับท่านนะคะแล้วก็ อยู่ใกล้วัดราชบรรทมนะวันนี้รู้สึกปลื้มปิตินะที่เห็นวัดบ้านตัวเองนะ ได้ปฏิบัติศาสนกิจกับพ่อแม่ครูอาจารย์แบบผ่านฉลุยนะคะนำภาพมาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนากันค่ะ สาธุสาธุสาธุค่ะ